สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ Amora Beth นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปดูดวงความรักรายเดือนนะคะ ประจำเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะจ๊ะ อาจารย์ต้องขออภัยจริงๆนะคะ สำหรับคลิปของเดือนมีนาคม ซึ่งอาจารย์ลงคลิปถึงแค่เดือน เอ่อ ของแค่ เอ่อ ราศีพฤษภนะคะ ต้องขออภัยจริงๆด้วยที่ไม่สามารถจะลงคลิปให้ได้ อาจารย์ติดภารกิจแบบ หนักมากเลยนะคะ เกี่ยวกับลูก แล้วก็ เอ่อ เกี่ยวกับการย้ายที่อยู่ด้วยนะคะ มันติดขัดไปหมดเลย เดือนนี้ก็อาจารย์ก็จะลงให้คลิป เอ่อ จะลงคลิปให้ครบทุกๆราศีนะคะ คงไม่ว่ากันนะจ๊ะ ขอขอบคุณทุกคำห่วงใยนะคะ ขอบคุณขอขอบคุณทุกแชทนะคะ ขอขอบคุณทุก เอ่อ คอมเมนต์ที่คอมเมนต์ให้อาจารย์นะจ๊ะ ขอขอบคุณทุกยอด Subscribe ยอดไลค์ ยอดแชร์ด้วยนะคะ ตอนนี้อาจารย์ได้ทำคลิป เอ่อ ดูดวงความรักรายสัปดาห์นะจ๊ะ ของแต่ละราศีนะคะ จะเริ่มสัปดาห์หน้านี้นะคะ ของในช่องทางของ TikTok แล้วด้วยจะเป็นคลิปสั้นๆนะคะ อย่าลืมเข้าไปติดตามที่ TikTok ด้วยนะจ๊ะ และสำหรับท่านใดที่สนใจดูดวงส่วนตัวนะคะ อย่าลืมทักแชทแอดไลน์อาจารย์ได้ตาม ตามนี้เลยนะจ๊ะ ไอ ดี ไลน์อาจารย์ แล้วก็ไปที่เพจดูดวงความรักของอาจารย์ได้ด้วยนะคะ และสำหรับท่านใดที่ถามเข้ามาอาจารย์ เอ่อ เกิดราศีอะไร ลัคนาอะไรนะคะ ก็ท่านสามารถเช็คได้นะคะ ตามเว็บไซต์นะคะ เดี๋ยวอาจารย์จะทิ้งลิงก์ไว้ให้ข้างล่างนี้นะคะ ว่าท่านเกิดลัคนาราศีอะไร แต่ถ้าท่านไม่ทราบท่านก็ยึดหลักตามวันเกิดที่อาจารย์เขียนไว้ให้ตาม คำอธิบายข้างล่างนี้ให้ก็แล้วกันนะคะ ตามวันที่นั้นเลยนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาดู คลิปความรักของแต่ละราศีกันนะจ๊ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ตอนนี้ก็มาถึงคิวของชาวราศีเมถุนนะคะ ดวงความรักประจำเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะ ว่าชาวเมถุนในเดือนนี้นะคะ ความรักของคุณจะเป็นยังไงบ้าง คลิปนี้นะคะ สามารถดูได้ทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายนะคะ แล้วก็ทั้งเพศที่สามได้เลยนะจ๊ะว่า ความรักเรื่องราวความรักของคุณในเดือนนี้จะมีอะไรบ้างเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะ ด้วยไพ่ทาโร่นะคะ สำหรับท่านใดนะคะ สนใจดูดวงส่วนตัวนะคะ อย่าลืมทักแชทแอดไลน์อาจารย์ได้ตามลิงก์นี้ได้เลยนะคะ อ่า เข้ามาทักทายสอบถามกันได้เลยนะคะ ก็ถ้าท่านใดสนใจดูดวงส่วนตัวนะคะ ช่วยจองกันมาล่วงหน้าหน่อยเนาะ เพราะว่าบางบางทีอะคิวที่คุณโทรมาก็อาจจะมีคนจองไปเรียบร้อยแล้วนะคะ จองกันไว้ดีกว่า เวลาเราจะได้ตรงกัน เราจะได้นัดกันดีๆนะคะ ถ้ามีปัญหาติดขัดอะไรเราก็เลื่อนกันได้ค่ะ ขอให้แจ้งล่วงหน้าเท่านั้นนะคะ Ace of Pentacles อืม มันมีการเปลี่ยนแปลงนะเนี่ย อ่ะ ชาวเมถุนนะคะ ในเดือนนี้นะคะ ตัวคุณเองรู้สึกว่าคุณ คุณพยายามมากกับคนรักนะคะ คุณทุ่มเททุกสิ่งทุกอย่างให้เขา คุณสร้างค่ะ สร้างความรักนี้มาด้วยกันนะคะ ใครไม่สามารถที่จะมาพังทลายได้นะ แต่อาจารย์เห็นว่ามันก่อนหน้านี้มันน่าจะมีอะไรที่ค่อนข้างจะหนักและรุนแรงระหว่างตัวคุณทั้งสองคนนะคะ แล้วมันมีการหมางเมินหรือว่าทิ้งระยะห่างกันมาสักพักแล้วแหละ นะ มันด้วย มันเป็นเหตุด้วย เอ่อ เขาอาจจะไปติดคนอื่น หรือว่า เขาอาจจะติดเพื่อนฝูง หรือว่าเขาอาจจะติด เอ่อ เกม ติด การพนัน อะไรก็แล้วแต่ที่มันเป็นกิเลสทั้งหลายนะคะ ที่มันทำให้ปัญหาความรักของคุณและเขาสั่นคลอนได้นะ เดือนนี้นะคะ มีโอกาส โอกาสเข้ามาเร็วๆนี้แหละวันพรุ่งนี้มะรืนนี้ที่คุณเห็นคลิปนะคะ สำหรับชาวเมถุน คุณมีโอกาสที่จะพูดคุยกัน มีโอกาสที่จะเคลียร์กันแก้ปัญหากันให้มันจบ ให้มันจบไปในเร็วๆนี้ เพื่อให้มีทางออกที่ดีสำหรับคุณสองคนด้วยเช่นเดียวกันนะคะ มันปล่อยเวลาไปไม่ได้ค่ะ มันต้องเคลียร์กันนะ มันต้องตกลงกันให้ดีดีกว่านะคะ ชาวเมถุน โอกาสที่คุณจะได้นะคะ ในบางคู่บางคนนะคะ คุณจะได้ของขวัญเล็กๆน้อยๆจากคนรักด้วยเช่นเดียวกันนะคะ มันเป็นอะไรที่บางคนก็อาจคือจะเป็นลักษณะ การที่ คุณจะได้บางสิ่งบางอย่าง อย่างเช่นได้รถ ได้ในสิ่งที่คุณต้องการ ได้คุณได้ไปท่องเที่ยวด้วยกัน คุณได้เงินส่วนนี้ เอ่อ มาใช้ร่วมกัน มันเหมือนเป็นของขวัญระหว่าง มันเป็นของขวัญที่ตัวเขาอยากจะมอบให้คุณด้วยเช่นเดียวกันนะคะ สำหรับชาวเมถุนนะ เอ่อ แต่ที่เด่นๆนะอาจารย์เห็นว่าคุณอาจจะได้ถึงได้รถเลยทีเดียวนะ อืม เงิน ส่วนนี้นะคะ เขาอาจจะมอบให้คุณไปแก้ปัญหานะ สำหรับคนที่มีคู่รักอยู่แล้ว หรือว่าตัวคุณเองอ่ะมีปัญหาเรื่องเงิน ถ้า ถ้าคนรัก เอ่อ ได้รับรู้เรื่องราวนี้ เขาก็จะพร้อมที่จะช่วยเหลือคุณได้ทันทีเลย ช่วยเหลือแบบไม่ลังเลใจเลยนะคะ แบบ ขอปุ๊บได้ปั๊บเลยนะสำหรับชาวเมถุนนะคะ การเงินของคุณค่อนข้างดีนะคะ สนับสนุนด้วยคนรักเนาะ การงานของคุณเหมือนกันมีโอกาสที่คุณจะได้งานนะคะสำหรับคนที่รองานมานานนะ การเริ่มต้นคุณอาจจะมีจุดประกายหรือว่าอะไรบางสิ่งบางอย่างที่คุณพร้อมที่จะลงทุนไปกับคนรักของคุณด้วยเช่นเดียวกันนะ คุณอยากจะเริ่มทำธุรกิจด้วยกันร่วมกับคนรัก อาจจะไม่ใช่คนรักก็ได้ อาจจะเป็นคนที่เรารักอย่างเช่นพ่อแม่พี่น้องหรือว่าเพื่อน อย่างเงี้ยมันมีการที่จะต้องใช้เงินในการลงทุนทำอะไรด้วยกันด้วยเช่นเดียวกันเหมือนกันนะคะ เอ่ออารมณ์ของคุณนะพยายาม control ตัวเองให้ดีนะคะ โดยการที่ที่ผ่านมาถึงแม้คุณจะโมโหหรือว่ามันมันรับอะไรที่หนักๆในชีวิตของคุณแล้วอะ ตัวคุณเองนะคะ ก็จะผ่านช่วงเวลานั้นด้วยการปลีกตัวอยู่คนเดียวนะ ไม่สนใจใคร นะ นี่คือการแก้ปัญหาของคุณที่ผ่านมานะคะ แต่เดือนนี้มันไม่ใช่แบบนั้นแล้ว ถ้าคุณมีปัญหาอะไรก็ช่างก็แล้วแต่ในเรื่องของอารมณ์หรือว่าปัญหาเรื่องของความรักอ่ะ มันคือการพูดคุยกันมากกว่า มากกว่าที่คุณจะจะหนีอยู่ตัวคนเดียวเหมือนคนเป็นโรคซึมเศร้าอ่ะ เห็นไหมที่เก็บตัวนู่นนี่นั่นอ่ะ แต่ว่าเดือนนี้มันมีการพูดคุย การเจรจากัน การแก้ปัญหากันระหว่างคนรักนะคะ ในบางคู่นะคะ อืม ในบาง ไม่ใช่บางคู่ ในบางคนนะคะ จะเจอคนเข้ามานะ ให้โอกาส หยิบยื่นความรักเข้ามาให้นะ อาจจะเป็นลักษณะของความเป็นเพื่อน หยิบยื่นโอกาสในการพูดคุยให้กับเรา ถ้าคุณคุยกับใครมาก่อนหน้านี้นะคะ คนคนนั้นไม่ใช่นะจ๊ะ คนคนนี้นะคะ เขาจะเข้ามาให้โอกาสคุณ หรือว่าตัวคุณเองจะให้โอกาสในตัวเขาด้วยเช่นเดียวกันนะ ถ้าใครที่เลิกลากันไปแล้วอะ เหมือนที่ผ่านมาแน่นอน มันต้องมีแน่นอนคนที่เลิกกัน ไอ้ตรงเนี้ยนะคะ ก็ปล่อยเขาไปเถอะ แต่ว่าคุณยังได้รับโอกาสหรือว่าเขาตัวเขาได้รับโอกาสจากคุณด้วยการเสนอความเป็นเพื่อนนะ มันยังมีอะไรดีๆให้กันและกันอยู่นะ ยังมีการถามไถ่สารทุกข์สุขดิบต่อกันและกันอยู่นะคะ สำหรับคนที่เลิกลากันไปแล้วเนาะ สำหรับคนโสดนี่สำคัญมากเลยนะคะ ชาวโสด ชาวเมถุนที่โสดนะคะ เออ ถ้าคุณ ถ้าคุณอยากจะเริ่มใหม่ อยากจะเปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อค้นหาคนใหม่นะคะ คุณทำได้เลยนะเดือนนี้ คุณลองเปลี่ยนตัวเองนะคะ เปลี่ยน เขาเรียกว่าอะไร เปลี่ยนสไตล์ เปลี่ยน เปลี่ยนสเปคของคุณอะเปลี่ยนคนที่คุณชอบอ่าอย่างเช่น คุณชอบลักษณะแบบเกาหลีอะไรอย่างเงี้ยคุณอาจจะเปลี่ยนแนวอาจจะเป็นไทยสายฝอบ้างอะไรบ้างคุณจะมีการเปลี่ยน รสนิยมหรือว่าเปลี่ยน สไตล์หรือว่าสเปคของคุณอย่างเงี้ยคุณอาจจะเจอ อย่างเช่นคุณคุณชอบผู้ชายแบบเท่ๆหล่อๆคุณก็อาจจะชอบคนเรียบง่ายอะไรอย่างเงี้ยค่ะลักษณะของการ เอ่อของไม่ใช่ ลักษณะของเดือนนี้คุณจะรู้สึกว่าคุณอยากจะเปลี่ยนแปลงรูปแบบของคนรักหรือว่าคนที่คุณจะพูดคุยด้วยเช่นเดียวกันนะคะสำหรับ ชาวเมถุนที่กำลังโสดอยู่หรือว่ากำลังมองหาใครสักคนเข้ามาในชีวิตอยู่ณตอนนี้นะคะไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงผู้ชายก็แล้วแต่นะคะคุณรู้สึกว่าคุณไม่อยากจะได้คนแบบเดิมแล้วลักษณะแบบเดิมแล้วมันอยากจะเปลี่ยนอะไรบ้างณเดือนนี้นะคะมันเป็นการเปลี่ยนแปลงความคิดเป็นการหาสิ่งใหม่ๆในชีวิตของเราคุณได้โอกาสนั้นด้วยนะคะเดี๋ยวเรามาดูไพ่ Oracle แนะนำนะคะว่าชาวเมถุนในเดือนนี้ความรักของคุณจะเป็นอย่างไรบ้างเอ่ย โอ้โห ลุกขึ้นสู้ค่ะ แน่นอนคุณเดือนนี้มันเป็นเดือนแห่งการพยายามมันเป็นเดือนแห่งความการสู้มันเป็นเดือนที่เราต้องลุยต่อปัญหา ในชีวิตของเราแน่นอนนะคะห้ามกลัวนะคะ เชื่อในสิ่งที่คุณเห็นนะอย่าเชื่อคนอื่นนะคะทำตามที่ใจเราต้องการนะเราเห็นอะไรนั่นคือสิ่งที่คุณเห็นอย่างแท้จริง เราลุกขึ้นสู้เดินมันไปด้วยเหตุด้วยผลนะคะสู้มันเข้าไว้นะคุณพยายามเดือนนี้มันเป็นเดือนแห่งการพยายามของคุณจริงๆเพราะฉะนั้นคุณต้องสู้มันต่อไปนะคะชาวเมถุน สิ่งที่คุณเห็นนะตอนนี้นะคะมันคือความจริงมันไม่ใช่สิ่งที่หลอกลวงถ้าคนไม่ใช่เขา เราก็จะเห็นเลยว่าคนคนนี้ไม่ใช่คนของเราเขาก็จะไปจากชีวิตเราเช่นเดียวกันนะคะ อืม เปลี่ยนแปลงตัวเองเปลี่ยนแปลงความรู้สึกของตัวเองเปลี่ยนแปลงความรู้สึกของ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรเปลี่ยนความคิดเปลี่ยนแปลงความรู้สึกของคนรักหรือคนรักมีการเปลี่ยนแปลงมอบแต่สิ่งดีๆให้กันนะคะแต่ก็ชาวเมถุนนะคะในเดือนนี้คุณก็ไม่มีอะไรมากแต่มันเป็นเดือนแห่งการพยายามเดือนแห่งการประคับประคองเดือนแห่งการแก้ปัญหาในเรื่องราวของความรักของคุณไม่ว่าคุณจะเจออะไรมาก็แล้วแต่ในช่วงที่ผ่านมาคุณเจอเดวิลแน่นอนคุณเจอในสิ่งที่ร้ายแรงที่สุดในชีวิตของคุณแต่เดือนนี้มันคือการเปลี่ยนแปลงโอกาสแห่งการแก้ปัญหาโอกาสแห่ง แห่งความพยายามให้ถึงที่สุดนะคุณจะมีพลังตรงนั้นขึ้นมานะคะชาวเมถุนขอให้คุณผ่านพ้นไปด้วยดีนะคะสำหรับคนโสดนะจ๊ะคุณจะได้มีการเปลี่ยนแนวเปลี่ยนสไตล์ ลุคของตัวเองด้วยเปลี่ยนสไตล์คนที่คุณอยากจะเข้าไปคบอะไรอย่างเงี้ยมันมีการเปลี่ยนแปลงในชีวิตของคุณด้วยเช่นเดียวกันและคุณจะได้รับโอกาสนั้นแล้วคุณก็จะได้รับโอกาสดีๆในชีวิตของคุณด้วยนะคะชาวเมถุน คุณจะได้โชคจากคนรักด้วยนะคะโอเคนะคะคลิปนี้เป็นการดูดวงโดยรวมนะคะถ้าท่านใดสนใจดูดวงส่วนตัวนะคะทักแชทแอดไลน์อาจารย์ได้ตาม ไอ ดี ไลน์ นี้ได้เลยนะคะหรือว่าจะเข้าไปในที่ Facebook Page นะคะและอย่าลืมเข้าไปเอ่อ follow อาจารย์ที่ TikTok ด้วยนะจ๊ะเดี๋ยวเราจะจะได้ดูคลิป รายสัปดาห์นะคะแบบสั้นๆทุกประจำสัปดาห์นะคะทาง TikTok นะคะคลิปนี้อาจารย์ต้องขอลาไปก่อนนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะทุกท่านนะคะ ตอนนี้อาจารย์เล่น TikTok แล้วนะจ๊ะ ก็ยังไงเดี๋ยวอาจารย์จะลงคลิปประจำสัปดาห์ของแต่ละราศีนะคะ สั้นๆอาจารย์จะลงคลิปวันทุกวันอาทิตย์นะคะ เดี๋ยวรอติดตามกันทาง TikTok ได้เลยนะคะ เรื่องราวความรักของคุณจะเป็นอย่างไรนั้น เดี๋ยวติดตามกันได้เลย โอ้ยจะมีแฟนใหม่ไหม นะคะ โอเคนะคะ เดี๋ยวถ้าใครอยากดูแบบยาวๆแบบซึ้งๆทั้งเดือนนะคะ ก็ติดตามได้ที่ช่อง YouTube ได้เหมือนเดิมนะจ๊ะ ช่อง Amora Beth นะคะ แล้วถ้าใครทุกข์ใจหนักโอ้ยจะทำยังไงอยากปรึกษาส่วนตัวอยากดูดวงส่วนตัวกับอาจารย์นะคะ ก็ติดต่อกันได้ที่ ไลน์ เหมือนเดิมเช่นเดียวกันนะคะ ถ้ายังไงก็อย่าลืม follow กันด้วยนะคะสวัสดีค่ะ